สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS มดดำ หลุดปากเองนางเอกดังไม่โสดแล้ว ซุ่มดูใจหนุ่มหมื่นล้าน โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ชี้พระแม่บีประทานให้ แถมตรงตามสเปค กำลังถูกจับตาเรื่องความรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี แจ็คกี้ ชาเคอลีน ที่ตอนนี้หลายคนแซวว่า พระแม่บีมาติกาได้ประทานพร ส่งชายหนุ่มหล่อคล้ำดำแดด ตามสเปคของแจ็คกี้มาให้แล้ว หลังมีภาพที่แจ็คกี้ไปทานข้าวกับพระแม่บี และมีหนุ่มหล่อเข้มยืนอยู่ข้างหลังแจ็คกี้ จนต่อมาชาวเน็ตก็ไปเปิดวาร์ปมาว่า หนุ่มหล่อคมเข้มคนนี้มีชื่อว่า ตั้มณัฐกรแจ้งเร็ว หรือสาระตั้ม ดีกรีนักธุรกิจหมื่นล้าน เจ้าของหมู่บ้านนิชดาธานี แถมยังเป็นบาร์เทนเดอร์ ยูทูบเบอร์ และเซียนตกปลาอีกด้วย ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวี ช่วงจบรายการดีเจมดดำ ซึ่งเป็นพิธีกรได้เผยว่า ตอนนี้แจ็คกี้นางกำลังคบหาดูใจอยู่ บีเป็นคนหาให้ ยายบีกับแฟนยายบี งานนี้ทำเอาหลายคนคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็น เมื่อวานยายแจ็คกี้ก็ยังเป็นภรรยาทิพย์พี่เกรทอยู่เลยนะแอด ฮ่าฮ่าฮ่า เพิ่งรู้จักกันค่ะแม่ พี่สารตั้มเจ้าของนิชดาธานี ดีใจด้วยนะคะ ดีแล้วค่ะ ขอให้แจ็คกี้สมหวัง ขอให้ได้ ขอให้โดน เพิ่งรู้จักกันเองยังไม่ถึงไหนเลย ให้เวลาเขาหน่อย ขณะเดียวกันแจ็คกี้ก็ยอมรับว่า พระแม่บีนำพาหนุ่มคนนี้มาให้จริงๆ โดยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ไปทานอาหารกันวันนั้นแหละ ก็เป็นการเจอครั้งแรก ยอมรับว่าก็ตรงสเปค แต่บรรยากาศในวันนั้นก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะเหมือนกับเป็นคนแปลกหน้ากันทั้งคู่ ซึ่งวันนั้นก็ได้มีการแลกไลน์กัน และก็ได้พูดคุยกันบ้างแล้ว แต่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะไปต่อกันได้หรือไม่ เพราะเพิ่งรู้จักกันจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นการคุยแบบพี่น้องกันไปก่อน ไม่อยากเร่งเร้าว่าจะต้องเป็นแฟนกัน แจ็คกี้ยังเล่าให้ฟังอีกว่า ตอนแรกก็ต้องไปเจอเขาก็แอบกลัวๆนิดหนึ่ง เพราะไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน ว่าหน้าตาเป็นยังไง จนวันก่อนที่ได้ไปเจอเขาวันหนึ่ง ก็ได้ทักไปหาพระแม่บี บอกว่าขอรูปเขาก่อนได้ไหม เวลาไปถึงร้านจะได้ทักถูกคนว่าคนไหน ซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวขึ้นมา เขาก็แสดงความเป็นห่วง ถามว่าโอเคไหมที่เป็นข่าวกับเขา เพราะเขาเห็นว่ามีข่าวเยอะมาก ซึ่งแจ็คกี้บอกว่าตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้มาก เพราะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า อยากรอให้รอดูกันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ